ครับช่วงนี้นำคุณผู้ชมนะครับไปดูเรื่องของตลาดทุเรียนในพื้นที่จังหวัดยะลากันบ้างต้องบอกว่าคึกคักครับซึ่งทางด้านของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรนะครับได้มีการเดินหน้ารับซื้อทุเรียนนะครับเพื่อที่จะนำไปแปรรูปส่งออกครับสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับให้กับคนในพื้นที่ นางเพ็ญนุรัตน์โพโพนผู้จัดการประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มรับซื้อผลผลิตทางการเกษตร บริหารศูนย์บ่มเพาะธุรกิจแปรรูปและตลาดทุเรียน บ้านสีคงหมู่ที่ 7 ตำบลลำใหม่อำเภอเมืองยะลานะครับก็ได้มาเปิดเผยว่า ปีนี้ปริมาณทุเรียนในพื้นที่น้อยกว่าปีที่แล้วนะครับประมาณ 30% เนื่องจากว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงครับโดยปีที่แล้วนะครับแกะทุเรียนแช่แข็งนะครับอยู่ที่จำนวน 5,400 ตัน ส่วนปีนี้ตั้งเป้าเอาไว้ประมาณนะครับ 4,000 ตันครับโดยแรงงานที่ใช้ก็จะเป็นชาวบ้านในพื้นที่มากกว่า 200 คนครับก็จะทำหน้าที่ในการแกะเนื้อทุเรียน ซึ่งทุเรียนแช่แข็งก็เป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศจีน และก็ยังมีประเทศญี่ปุ่น ออสเตรเลีย อินโดนีเซียครับทางนี้นะครับเกษตรกรสามารถที่จะนำทุเรียนมาจำหน่ายได้ที่นี่ โดยจะให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดครับ
ขณะที่สำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาได้แถลงข่าวการจัดงานมหกรรมผลไม้และของดีเมืองยะลาประจำปี 2565 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 สิงหาคม ปีนี้ครับ ณ บริเวณสนามโรงพิธีช้างเผือกเทศบาลนครยะลา เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ของจังหวัดยะลา กระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดจนขับเคลื่อนเป้าหมาย ยะลาดูเลียนซิตี้ ยะลาเมืองแห่งผลไม้ของภาคใต้ตอนล่าง และยกระดับราคาจำหน่ายสร้างความมั่นคงให้แก่เกษตรกร ส่งเสริมตลาดผลไม้และการท่องเที่ยวตามแนวทาง กินทุเรียน แลหมอก ชมดอกไม้ได้ทั้งปีที่ยะลาครับ